สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มาจากข้อมูลที่เราได้มานะ เกี่ยวกับอนาคตของนักเตะคนเก่ง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์
ครับผม
มีข่าวว่าอาจจะย้ายไปเรอัลมาดริด ซึ่งถ้าเป็นจริงนี่คือ โอ้โห เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอาชีพเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ การย้ายจากลิเวอร์พูลที่อยู่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ไปอยู่กับยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจับตามองมากๆ เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็จะพาไปสำรวจแง่มุมต่างๆ ที่ข้อมูลนี้ให้ภาพไว้นะครับ ทั้งบทบาทใหม่ที่คาดว่าจะได้รับ ความท้าทายต่างๆ แล้วก็โอกาสสำคัญสำคัญที่รออยู่ที่นั่น
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกเลย การอำลาลิเวอร์พูล อันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสุดๆ แล้วนะคะ การก้าวออกมาจากที่ที่คุ้นเคย ไปลีกใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ มันส่งผลยังไงกับนักเตะระดับนี้บ้างคะ จากมุมมองในข้อมูลที่เรามีอยู่
แน่นอนครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มาก ๆ นะครับ การไปลาลิกาสเปน โดยเฉพาะกับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดเนี่ย มันเหมือนการยกระดับความคาดหวังแรงกดดัน คือไปอีก step เลยนะ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์สำคัญมาก ๆ ในเส้นทางอาชีพเขาเลยครับ
ค่ะ แล้วพอพูดถึงการไปมาดริดเนี่ย ประเด็นเรื่องบทบาทในสนามก็น่าสนใจมากเลยค่ะ มีการพูดถึงตำแหน่งแบบว่ากองกลางไฮบริด อันนี้ในข้อมูลเขาขยายความไว้ยังไงบ้างคะ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่แบ็คขวาที่เติมเกมรุกเฉยๆแล้วใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับ ดูเหมือนว่าทางมาดริดเนี่ยไม่ได้มองเขาแค่ในบทบาทแบ็คขวาแบบเดิมๆอย่างเดียว แต่เห็นศักยภาพในการเป็น playmaker จากแนวลึก คือใช้การวางบอลยาว การ cross ที่แม่นๆของเขาจากฝั่งขวาให้เป็นประโยชน์สูงสุด อาจจะให้อิสระในการสร้างสรรค์เกมรุกมากขึ้นด้วย
อือหือ
ซึ่งก็จะต่างจากบทบาทที่ลิเวอร์พูลที่อาจจะต้องพะวงเรื่องเกมรับมากกว่านี้หน่อยหนึ่ง
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ การได้เล่นแบบนั้น และยิ่งมีเพื่อนร่วมทีมระดับโลกอย่างคาริมเบนเซม่าหรือวินิซิอุสจูเนียร์อีก
ครับผม
มาช่วยประสานงานกันเนี่ย ภาพที่ออกมาน่าจะแบบว้าว น่าตื่นตาตื่นใจจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ การประสานงานกับผู้เล่นระดับนี้เนี่ย มันเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงศักยภาพเกมรุกเต็มที่แน่ ๆ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกัน เรื่องการปรับตัวให้เข้ากับระบบของมาดริดรวมถึงสไตล์ฟุตบอลของสเปนด้วย ที่อาจจะแตกต่างจากพรีเมียร์ลีกที่เขาคุ้นเคยอยู่พอสมควรเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้ได้
แล้วถ้ามองในมุมของสโมสรเองนะคะ การลงทุนกับนักเตะระดับนี้ แน่นอนว่าต้องมองไกลกว่าแค่ฤดูกาลเดียวแน่ ๆ ข้อมูลที่เรามีเขาให้ภาพเรื่องแผนระยะยาวของมาดริดกับเทรนต์ว่ายังไงบ้างคะ
ชัดเจนเลยครับว่ามาดริดมองเขาเป็นส่วนสำคัญของทีมในอนาคตเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวแทนของดานี่กาบาคาวในตำแหน่งแบ็คขวาเท่านั้น แต่อาจจะรวมถึงการขยับไปเล่นในแดนกลางด้วยซ้ำไป
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวทางของสโมสรนะครับ ที่มักจะสร้างผู้เล่นให้กลายเป็นตำนานเป็นสัญลักษณ์ของทีมในระยะยาว
ทั้งเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็คงกดดันน่าดูเลยนะคะ โอกาสคว้าแชมป์เนี่ยใหญ่ ทั้งลาลีกาแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็อยู่ตรงหน้าเลย
ใช่ครับ นี่คือเวทีให้เขาพิสูจน์ตัวเองเลยนะว่า เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละ ความท้าทายมันก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะ การปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกใหม่ วัฒนธรรมใหม่ ในจะเรื่องภาษาอีก ความกดดันจากสื่อจากแฟนบอลที่นั่นซึ่งมหาศาลมาก
อือหือ
ทุกอย่างเป็นบททดสอบสำคัญจริง ๆ ครับ
ค่ะ ถึงแม้จะมีความท้าทายรออยู่เยอะแยะเลย แต่ว่าชื่อเสียงฝีเท้าที่เขาสร้างมาจนถึงวันนี้ ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับในวงกว้างอยู่แล้วนะคะ
แน่นอนครับ คือพื้นฐานฝีเท้าประสบการณ์ที่ผ่านมามันมีอยู่แล้ว ทำให้มุมมองจากข้อมูลที่เราสำรวจกันเนี่ย ค่อนข้างจะเชื่อมั่นนะครับว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ไปได้ และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับเรอัลมาดริดถึงขั้นที่ว่าอาจจะกลายเป็นตำนานคนต่อไปของสโมสรได้เลยทีเดียว
ใช่ครับ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า จากทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาตามข้อมูลนี้เนี่ย อะไรคือปัจจัยสำคัญจริง ๆ ปัจจัยชี้ขาดที่จะตัดสินว่าการปรับตัวครั้งสำคัญนี้ของเทรนต์ในสีเสื้อขาวของเรอัลมาดริดจะไปได้ไกลถึงระดับตำนานอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้หรือเปล่า
อือหือ
เป็นคำถามที่น่าติดตามมากๆเลยครับสำหรับอนาคตของเขา